สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนะปากทาง โอ้ ฮู้สึกว่าปลายมันเริ่มเขียวๆ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ดินเริ่ม บางหม่องก็เป็นเริ่มสีเขียวอื้อหือขึ้นมาจักหน่อย โอเค โอเค เกิดแน่บ่เกิดแน่หั่นละเนาะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำมันมาท่วม มันก็เลยเกิดแน่บ่เกิดแน่หั่นละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่ามันจะได้ซ้ำบ่ ร้อยเอาบาทเดียวต้องได้ซ้ำ <laughs> ร้อยเอาบาทเดียวนี่ต้องได้ซ้ำอยู่แล้ว เพราะว่าข้าวมันเกิดบ่เต็มที่ดอกเนาะ เพราะน้ำมันมาท่วม อย่างน้อยก็ 50-50 หรือว่ามันก็ห่างแน่นั่นละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ซ้ำเอา พ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าว ในส่วนของท่าน สส. กานต์พี่น้อง เพิ่นได้รับผลกระทบในส่วนของ สส. ของท่านบางคนเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นตั้งกระทู้ถามสด แล้วก็พาดพิงไปหา สส. กานต์ว่าเอาข้าวปลูกมาแจกได้จั่งใด แล้วก็เอาข้าวอิหยังก็เพิ่นว่าเอาข้าวพันธุ์จากกรมการข้าวเนี่ยไปแจกให้เกษตรกรชาวนาได้จั่งใดน่ะนะ แต่ว่าก่อนจะไปฟังหรือว่าก่อนจะไปรับชมในส่วนของท่าน สส. กานต์ พ่อใหญ่กานต์ก็มีในส่วนของการทวงหนี้ติดตามรถไถ รถไถนาคูโบต้า <laughs> ศูนย์เพิ่นไปติดตามทวงหนี้พี่น้อง ให้เฮ็ดวิธีนี้เด้อ ถ้าหากว่าศูนย์บริการเพิ่นไปติดตาม หรือว่าไฟแนนซ์ไปทวงหนี้ค่ารถไถนั่น เพราะว่าตอนนี้นี่มีแต่เงินเซ็นนั่นแหล้วเนาะครับเนาะ เงินเซ็นกับเซ็นนั่นล่ะ เกษตรกรพุ้นขายข้าวขายน้ำพุ้น เพิ่นถึงจะให้นั่นนะ ทีนี้ก็ค้างมาหลายงวดแล้ว ปรากฏว่าเพิ่นก็ไปติดตาม เพิ่นก็ไปทวงถามหั่นละ ตามปกตินั่นละเนาะครับเนาะ ไปฮอดทุ่งฮอดท่าเพิ่นเลย กรณีที่เป็นไฟแนนซ์ไปติดตามแบบนี้ก็ให้เฮ็ดแบบนี้เด้อ จะได้บ่ต้องโดนยึดรถเนาะครับเนาะ เผลอๆ ก็เป็นอย่างคลิปนี้นี่ล่ะเนาะครับเนาะ เพิ่นอาจจะบ่เอาค่างวดเลยจักงวดเลยก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ <laughs> ไปรับชมครับ
ผมมาตามค่างวดรถไถครับ มันค้าง
โอ้ย ยังบ่มีเลยลูกพี่
มันค้าง
ไถนาก็มีแต่เงินเซ็นเนี่ย ไถนาได้ก็เงินเซ็น
บ่ได้ครับ เพราะว่ามันค้างห้างวดแล้วครับ ผมต้องเอารถไปมื้อนี้ครับ คันบ่ได้เงินก็ต้องเอารถไปครับ
โอ้ บ่มีแล้วลูกพี่
จั่งใดเนาะ สำนักงานใหญ่เขาให้มาเนาะ
โอ้ ลูกพี่ ใจเย็น เอาก่อน เอาก่อน
บ่ บ่ บ่ครับ
โอ้ เอาน้อยๆ นะครับลูกพี่
ค่างวดมันห้างวดเลยครับ เฮ็ดจั่งใดนี่
อ๋อ
ผมเก็บบ่ได้เลยลูกพี่ ไถนาได้ก็มีแต่เงินเซ็นเนี่ย จักมันเป็นจั่งใดดอก
บ่ได้ครับ เพราะว่าคันบ่ได้ห้างวด ผมขอสองงวดครับ
สองงวดบ่ครับ เหลือสองงวด เอาอีกสักหน่อยหนึ่งครับ
เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เจ้า เมียก็บ่อยู่เด้อ เมียไปเฮ็ดงานลูกพี่เอ้ย
บ่เป็นหยัง เอ้า ผมให้รอบนี้ รอบหน้าบ่ได้เลยครับ
เอ้า
รอบหน้าผมต้องเอารถไปเลยครับ
บ่ยึดแล้วบ่ครับ
บ่ครับ
อ๋อ บ่ยึดแล้วบ่ เอาอีกจักหน่อยหนึ่ง
หมดแล้วบ่ครับนี่
โอ้ เบิดแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยว ใส่น้องเงินนะ ไปซื้ออีกตัวนี้
เอ้า บ่ยึดแล้วบ่ครับ
บ่ครับ บ่ได้ บ่ยึดแล้วครับ อ๋อ เพราะว่า
นั่นก็คือในส่วนหนึ่งของการติดตามของไฟแนนซ์เกี่ยวกับรถไถเนาะครับนะ เกี่ยวกับรถไถ <laughs> ให้เฮ็ดจังซี่เด้อ <laughs> ให้เฮ็ดจังซี่จะได้บ่ต้องมีปัญหาเรื่องค่างวดอีกต่อไปพี่น้อง คนไทยเฮา คนอีสานเฮาก็ไปลามาไหว้ ไปต้อนเอาเนาะครับเนาะ มีหยังก็ไปต้อนไปป้อยเอาหั่นละ ค่อยเว้าค่อยจากัน <laughs> เอาไปฟังแฟ้ม ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของท่าน สส. กานต์ที่โดนพาดพิงว่าเอาข้าวไปแจกเนี่ย คลิปก่อนพ่อใหญ่กานต์ลงเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเอาข้าว 15 กระสอบ บ่แม่น 15 กิโล ไปแลกข้าวกรมการข้าวนี่ 25 กิโลนั่นนะ 15 กิโลต่อ 25 กิโลพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้ว พ่อใหญ่กานต์ว่ามันดีเด้ ที่ สส. กานต์เฮ็ดไปนี่ พ่อใหญ่กานต์ว่าดีเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับคนในพื้นที่ สส. บ้านพ่อใหญ่กานต์บ่มีเด้พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์อยากได้สิตายแบบนี้ ซื้อข้าวปลูกนี่กระสอบละ 700-800 บาทเด้อ ข้าวหอมมะลิ 105 นั่น หรือว่าถ้าเป็นข้าวอย่างอื่นก็หลายเงินเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าบาท 2 บาทเด้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ดีเด้ เนาะครับเนาะ ก็ดีอยู่ แล้วข้าวที่เพิ่นแลกไปแล้วนั่น ข้าวที่เพิ่นให้ไปหรือว่าแลกไปแล้วนั่น เพิ่นก็เอาไปสี สีแล้วเอาไปแจกไทบ้านเนาะ แต่ว่าคนก็มุมมองเพิ่นไปอีกมุมมองหนึ่งนั่นน่ะ ว่าหาเสียงล่วงหน้าบ่ จังซั่นจังซี่นั่นน่ะ แต่ว่า สส. ในพื้นที่นี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ จังใดก็แล้วแต่พ่อใหญ่กานต์ก็ว่าดี จังใดก็แล้วแต่พ่อใหญ่กานต์ว่าดีเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นเข้าถึงเกษตรกรชาวนาเฮาอย่างแท้จริง แล้วก็ซ่อยเหลือเกษตรกรชาวนาเฮาอย่างทั่วถึงอยู่แบบนี้ในพื้นที่ของเพิ่น ถ้ามี สส. ทุกจังหวัดเฮ็ดแบบนี้ โอ้ย มันก็ดีเบิดนั่นแหล้ว เกษตรกรชาวนาจะได้บ่ต้องเดือดร้อนเรื่องข้าวปลูกแน่หยังแน่เนาะครับเนาะ เอาไปชมเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวคือเก่าพี่น้อง
ท่านประธานคะ ดิฉันสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี เขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะ ขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะท่านประธาน
เชิญฮะเชิญฮะเชิญ
ค่ะจากเมื่อสักครู่ค่ะที่ท่านผู้อภิปรายท่านการุณพลค่ะได้อภิปรายพาดพิงถึงดิฉันดิฉันก็นั่งฟังจนจบค่ะเพื่อที่ให้เกียรติท่านไม่ขัดจังหวะในการอภิปรายของท่านค่ะก็ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆนะคะที่ได้หยิบยกเรื่องราวของดิฉันขึ้นมาทำให้ดิฉันรู้ว่าดิฉันก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกค่ะว่าดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตนะคะท่านการุณพลผู้อภิปรายเมื่อสักครู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อท่านจะไม่ทราบเลยค่ะว่าการที่เราเป็นผู้แทนของชาวบ้านเป็นผู้แทนของราษฎรเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน ถ้าท่านได้ติดตามช่องทางทางโซเชียลของดิฉันนะคะชื่อเพจสุดารัตน์พิทักษ์พันธ์พันลบค่ะฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะท่านจะเห็นว่าดิฉันพยายามเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนอยู่กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงอายุทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดจนตายค่ะทุกสถานการณ์ซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงฤดูกาลลงนาพี่น้องประชาชนเริ่มลงนาหว่านข้าวหรือดำนานะคะดิฉันจึงเห็นว่าปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะใช้เมล็ดพันธุ์เดิมๆเมล็ดพันธุ์เก่าๆทำให้พืชผลของพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ประสิทธิภาพมากที่ควรดิฉันจึงเห็นว่าทางกรมการข้าวค่ะมีนโยบายดีๆคือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้ลงทะเบียนกับกรมการข้าวกระทรวงเกษตรค่ะแต่ว่าเมื่อให้พี่น้องเกษตรกรไปติดต่อในการซื้อหรือประสานงานเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับประชาชนค่ะดิฉันก็เลยเป็นตัวกลางค่ะในการช่วยประสานงานนำเอาข่าวดีๆไม่ว่าจะกระทรวงไหนก็ตามแต่ค่ะออกมาบอกพี่น้องประชาชนเอะอะฉันก็จะขึ้นมาพูดแล้วค่ะดิฉันพยายามที่จะวุ่นวายกับพี่น้องประชาชนตลอดค่ะวุ่นวายในที่นี้คือสิ่งใดดีดิฉันพูดค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องดีๆมาแจ้งค่ะดิฉันก็จะพูดแบบนี้นะคะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะดิฉันมาแจ้งว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรมีนโยบายดีๆคือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อปรับปรุงพันธุ์แต่เมื่อบอกชาวบ้านไปค่ะชาวบ้านก็ไม่รู้ช่องทางและก็ สิ่งที่ต้องแลกคือจะต้องซื้อเงินของชาวบ้านแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางทีเงิน100เงิน200 300ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางคนก็มองว่าน้อยแต่บางคนไม่มีค่ะแต่ดิฉันจึงเป็นตัวกลางค่ะเป็นตัวกลางที่จะช่วยเหลือแล้วก็คิดคิดคิดค่ะว่าจะทำยังไงดีให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็คิดได้ค่ะว่าถ้าพี่น้องไม่มีเงินแต่พี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในยุ้งฉางอยู่แล้วเนี่ยเอามาแลกได้ไหมเพราะปัจจุบันนี้ราคาข้าวมันก็มีตามตลาดอยู่แล้วราคาปัจจุบันก็ข้าวเปลือกก็8 บาท 9 บาทถ้าเอามานำมาแลกในราคาสัดส่วนที่เท่ากันแล้วแลกพันธุ์ข้าว1กระสอบในกระสอบละ25กิโลสอบละ100 200เนี่ยได้ไหมซึ่งมันราคามันก็ตรงกันค่ะ ตรงกันดิฉันก็เลยว่าอะถ้าแบบนี้จะได้ไหมดิฉันก็ปรึกษากับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวกับโครงการนี้โดยตรงคือกรมการข้าว ก่อนที่ดิฉันจะทำอะไรค่ะ ดิฉันรอบคอบค่ะ ไตร่ตรองอย่างดี เพราะว่ากว่าจะได้มาเป็นผู้แทนนี้มันไม่ได้ง่ายค่ะ ก็คือสุดท้ายค่ะ ดิฉันก็อยากจะยืนยันค่ะ ว่าสิ่งที่ดิฉันได้ทำลงไปเนี่ยเป็นเจตนาดีที่ดิฉันอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็อยากจะฝากท่านค่ะว่า ถ้าเกิดสิ่งใดดีๆเนี่ยค่ะ เราในฐานะของผู้แทนเหมือนกัน ก็ควรที่จะสนับสนุนเพื่อให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะ ถ้าเกิดสิ่งใดดีก็ช่วยกันเถอะค่ะ สนับสนุนเถอะ อย่าหาทางจับผิดกันเลยนะคะ แล้วก็ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายค่ะ นี่ไม่ใช่การแจกค่ะ แต่ว่าดิฉันเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างกรมการข้าวกับพี่น้องประชาชนค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
นั่นแหละครับ หลังจากที่รับชมไปก็คิดเห็นจังใดพี่น้อง มันดีบ่แบบนี้ หรือว่าบ่ดี แต่ว่าในมุมมองพ่อใหญ่กานต์ พ่อใหญ่กานต์เป็นคนมองในแง่บวกนะ มองในแง่บวก ส่วนหนึ่งอาจจะมีแอบแฝง ในส่วนของที่ สส. ผู้ชายเพิ่นเว้าว่าเป็นการหาเสียงล่วงหน้า หรือว่าเป็นการอิหยังอะ หวังผลประโยชน์ทีหลังนั่นน่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เบิ่งนิสัย สส. กานต์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา หรือว่าการช่วยเหลือบ่ว่าปีไหนๆ พี่น้อง เพิ่นลงพื้นที่ เพิ่นคลุกคลีเกี่ยวกับเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ของเพิ่น สส. มันต้องเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละเป็นตัวแทนของเกษตรกรชาวนาอีหลี ไปฮอดดำนาซอยแน่หยังแน่ บ่หวังคอนเทนต์น่ะแน่ คนแบบนี้ก็หายากอยู่เด้ เอาติ สส. บางคนเอา จะไปเฮ็ดคอนเทนต์ดำนามีบ่ ยากเด้พี่น้อง <laughs> ฮู้ว่าดำนามันปวดหลังโกะหลังกงบ่เด้อ บอกให้ซะก่อน ถ้าเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์อย่างอื่นดีกว่าเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้เพิ่นใจเพิ่นก็ซอยเหลือเกษตรกรชาวนาอีหลีนั่นล่ะ ก็ถือว่ามองในแง่บวกไว้ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีอยู่ดอก พ่อใหญ่กานต์ว่าอันไหนมันดีก็ซอยกันหั่นละเนาะครับนะ อันไหนมันดีก็ซอยกัน อันไหนมันดีก็ว่ามันดีหั่นละ แม่นบ่ ดีกว่าที่ว่าเฮาจะไปมองกันในแง่บ่ค่อยดีแน่หยังแน่จังซี่น่ะนะ พ่อใหญ่กานต์ว่า ถ้ามันมีแต่ในแง่ลบดีกว่าที่บ่เฮ็ดหยังเลย สส. บางท่านบางรายนี่บ่เฮ็ดหยังเลย นั่งอยู่ในออฟฟิศ นั่งอยู่ในห้องแอร์พุ้น แม้กระทั่งเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อน บ่ว่าจะเป็นเรื่องราคาข้าวราคาถูก หรือว่าเรื่องนี่เห็นบ่ น้ำท่วมข้าวนี่ เคยมาเบิ่งมาแยงบ่ เคยเอาหยิบยกไปเว้าในสภาบ่ บ่มีเลย มิดจัด จักเว้าเรื่องหยังกันบัดนี้ คาแต่ทะเลาะเปาะปังกันอยู่หั่นละ เฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาที่ว่าเป็นตัวแทนชาวนานี่ บ่ได้รับประโยชน์เต็มที่ แม่นบ่ อีหลี บ่ได้รับประโยชน์เต็มที่เลย คาแต่ทะเลาะกันอยู่หั่น กัดเขี้ยวกัดคางกันอยู่หั่น พ่อใหญ่กานต์ว่า <laughs> อู้ ปวดหัว ปวดหัว พ่อใหญ่กานต์ว่าแบบนี้เนาะครับเนาะ แบบนี้ก็แย่แล้ว อ่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะครับนะ คิดเห็นจังใดก็ เห็นต่างจังใดก็คอมเมนต์มาเว้ากันได้ บ่เป็นหยัง คอมเมนต์มาเว้ากันแหน่หยังแหน่กันได้พี่น้อง บ่เป็นหยังเด้อ คอมเมนต์มาเว้ากันก็ได้ แต่ว่าในส่วนตัวนี้นะครับนะ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงหรือว่าฝนเบาบางอยู่ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ตก เมื่อวานก็ตก แต่ว่ามันตกบ่แฮง แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ตกเด้ เมื่อคืนนี่บ่ตก ฟังกรมอุตุแล้วก็เพิ่นก็ว่าฝนจะห่างหายไปอยู่ ก็มารอลุ้นรอเบิ่งกันพี่น้อง มารอลุ้นรอเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใด ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปถึงวันที่ 7 นี่ ฝนจะเหลือเล็กน้อย แต่ว่าวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 เพิ่นว่าฝนจะมาแฮงนั่น เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเด้อ เฮ็ดหยังก็เบิ่งกรมอุตุไปนำเนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดการเกษตรก็ต้องติดกระแสข่าวนี้ไว้ละ ติดกระแสข่าวนี้ไว้ เพราะว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะ มันก็บ่แน่นอน เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ